ข้าวเช้านำกันนะครับเด้อ แกงหน่อไม้มื้อนี้ครับ เอาพี่น้องลุยเลยครับบัดนี้ แซ่บที่สุดเลยครับ แกงไทยยอดบักบวบครับพี่น้องนี่ ผักกะแยงเนี่ยใส่นำกันไป เอาคำใหญ่ๆ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คน มาพบกับผมครับมื้อนี้บ่าวปืนดำ channel สวัสดีครับบ่าวปืนดำสิพาพี่น้องนะครับเนาะมากินแกงหน่อไม้ครับพี่น้องมื้อนี้ แซ่บๆเลยครับพี่น้อง แกงหน่อไม้ นี่ครับยามเช้าพี่น้องเอ้ย <laughs> มาพี่น้องมา นี่น้ำขุ่นๆเลยใส่ข้าวเบื่อขุ่นๆเลย กับทอดปลาดุกครับพี่น้อง ทอดปลาดุกเอามาแกล้มนำกันเนี่ย แกงหน่อไม้ใส่ยอดบักบวบนำครับพี่น้อง ผักแกล้มก็ได้ผักมะระขี้นกครับยอดมะระขี้นกแล้วก็ผักกะยาครับพี่น้อง กะยายอดกระถินเนี่ย แล้วก็นี่ผักกะแยงนาครับพี่น้องนี่ต้นเตี้ยๆนี่ ของแท้เลยครับ กะแยงนาแล้วก็บักกะถินแน่ครับพี่น้อง ผักกาผักแกงมื้อนี้ได้มาบ่าวปืนดำ กินยามเช้าครับมื้อนี้ ขาดบ่ได้ครับพี่น้องข้าวเหนียว นี่ ข้าวเหนียวอุ่นๆร้อนๆ มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำบ่าวปืนดำครับ กินข้าวเช้านำกันนะครับเด้อ แกงหน่อไม้มื้อนี้ครับ บ่ได้พ้อพี่น้องหลายมื้อแล้ว ฝนก็ตกแน่ครับพี่น้อง บ่ได้ลงคลิป คันลงแล้วมันเสียงดังแฮงพี่น้องครับเสียงสังกะสีเนาะ สังกะสีเถียงนา เอาพี่น้องลุยเลยครับบัดนี้ แซ่บที่สุดเลยครับ แกงไทยยอดบักบวบครับพี่น้องนี่ ผักกะแยงเนี่ยใส่นำกันไป เอาคำใหญ่ๆ ทอดปลาดุก กรอบดีครับ ผักกะยา กินขึ้นแม่งแข้งครับพี่น้อง อยากมีน้ำอะไรเนี่ย ผู้บ่มักหรือว่าคิ้วเหรอครับ กินมันคล้ายๆกับกินแมงแคง มากินกับแกงหน่อไม้เข้ากันอยู่ครับ ก็แย่งหน้านี่หายากยากครับพี่น้อง บรรยากาศครึ้มอยู่ครับมัน พายุเข้า เมื่อคืนนี่ตกแฮงๆครับพี่น้องฝน ยอดผักไทร ยอดมะระ อื้อหือ กรอบดีอยู่ครับ ทอดปลาทูไป ทอดปลาดุก ตอนใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย เต็มบ่วงเลย อื้อหือ ใส่บักแข้งนะครับ แกงซุปปูซุปปุ๋ยเพิ่นว่า ใส่ผัก ใส่ยอด ใส่บักยอดดอกบวบเนาะ ใส่หมักแข้ง แซ่บครับบัดนี้ครับ <laughs> ใส่กับหมากกระถิน โอ้ยยอดนี่แห้งงามครับพี่น้อง คล้ายๆกินแมงแข้งเลยครับพี่น้อง ออกสมๆจังหน่อย มันสมบดฝาด ผักกะหญ้า ยังมีน้ำหลายเนี่ย <laughs> มาอยู่นี่ผู้เฒ่าเพิ่นพากินครับพี่น้อง บ่าวปืนดำก็บ่เคยกินหรอก ออกส้มๆฝาดๆจังหน่อย ยอดผักกระถิน ถือฝนยอดง่ายๆนะครับ ตอนยังไง ตอนทำไม <laughs> ใส่บักแข้งพร้อม เอา กินยามใดก็แซ่บยามนั้นแกงหน่อไม้ มากลางคืนก็กินได้ครับ <laughs> น้ำมันจะเกลือกินบ่ได้ครับเพิ่น ผักกะหญ้า กรอบดีครับ พี่น้องแฟนคลับเพิ่นก็ขอมาอยู่ครับพี่น้อง จะให้กินจุไส้นะครับเนาะ ยังหาบ่ได้อยู่ครับ เดี๋ยวใจเย็นนะครับเด้อ จุไส้ให้เพิ่น ให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น สดเบิ่งอีกจักคำครับ แซ่บคักขนาดเลยครับพี่น้อง ใส่น้ำปลาแดก แถมอีกคำหนึ่ง <laughs> กินยามใดก็แซ่บยามนั้นครับ แกงหน่อไม้ ใส่ผัก สุมปูสุมปุ๋ยใส่กันครับพี่น้อง ยอดบวบแหน่ มะแข้งแหน่นะครับเนาะ แกงใส่กัน แกล้มกับผักกะยา กับผักกะแยงนา ของแท้เลยครับ บ่าวปูดำไปเก็บมา หายากแฮงครับนี่ ตอนนี้ เพราะว่าก็สิหายากบ่ บ้านเฮาสมัยนี้เพิ่น ทั้งบ้านบ่าวปูดำนี่เพิ่นเฮ็ดนาหว่านเนาะ คันนาดำมันจะเกิดอยู่ครับ มันอยากดับล่ะ มันดับแนวล่ะ หายากแฮงครับ คันไปหานำไฮ่นำนาบ้านเฮานี่ อันนี้ผักไส่ครับพี่น้อง เอามากินแกล้มกัน เอาละครับพี่น้อง บ่าวปูดำก็ขอขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ครับ คนใดบ่ได้คอมเมนต์เข้ามา ที่รับชมอยู่ บ่าวปูดำก็ขอขอบคุณคือกันครับ แล้วก็อย่าลืมครับพี่น้อง ฝากกดติดตามครับ กดไลค์ กดแชร์ และกดซับสไครบ์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวปูดำทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับเด้อพี่น้องเด้อ เอาละครับพี่น้อง บ่าวปูดำก็ขอลาไปก่อนครับ เอาไว้พบพ้อกันคลิปใหม่นะครับพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับผม